To learn and to do the job the best.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ภาคภาษาไทยนะครับออกอากาศทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันประจำวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 2567 ตามเวลาในประเทศไทยวันนี้มีผมทรงพจน์สุภาผลและคุณนิติการกำลังวันร่วมนำเสนอรายการหัวข้อข่าวสำคัญมีดังนี้ครับ อิสราเอลโจมตีข้ามพรมแดนใส่เลบานอนเสียชีวิต 4 ราย สีจิ้นผิงเยือนฝรั่งเศสในโอกาสครบรอบ 60 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตของสองชาติ รัฐบาลทหารเมียนมาสั่งห้ามผู้ชายไปทำงานต่างประเทศ และ The Fall Guy สตันท์แมนคนจริงเปิดตัวไม่แรง 28.5 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรก ส่วนเสริมข่าวนี้นะครับ มองสงครามกลางเมืองเมียนมาผ่านสายตาบก.อาวุโส VOA พม่า ส่งท้ายกันด้วยรายงานเรื่องของ เจน อัลฟ่า ซึ่งถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจใหม่ของอเมริกา ติดตามรายงานเหล่านี้ได้จาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันครับ
การต่อสู้ระหว่างประชาชน นับเป็นปรากฏการณ์และความท้า
ครับ คุณนิติการครับข่าวแรกวันนี้นะฮะก็จะไปติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับซึ่งเปลี่ยนแนวรบจากอิสราเอลกับ
ค่ะ
ทางกลุ่มฮามาสมาเป็นอิสราเอลกับเลบานอน
ค่ะก็ยังคงเป็นประเด็นที่น่าติดตามนะคะในตะวันออกกลางเพราะว่าทางอิสราเอลนั้นโจมตีใส่บ้านหลังหนึ่งค่ะในเขตตอนใต้ของเลบานอนซึ่งติดกับพรมแดนอิสราเอลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย4รายนะคะเมื่อวันอาทิตย์ตามรายงานของรอยเตอร์ค่ะโดยการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นที่หมู่บ้านมิสอัลจาบาลนะคะซึ่งเป็นพื้นที่เกิดการต่อสู้อย่างหนักระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาในเลบานอนนะคะนับตั้งแต่เกิดสงครามของอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในกาซาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะในรายงานระบุค่ะว่าผู้เสียชีวิตทั้ง4คนนั้นเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกันซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าวค่ะทางด้านกลุ่มเฮสบอลลามีแถลงการว่าได้ยิงจรวด10ลูกโจมตีใส่เมืองเคียยาชโมนาทางตอนเหนือของอิสราเอลเพื่อเป็นการตอบโต้นะคะแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเผยด้วยว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมามีสมาชิกกลุ่มเฮสบอลลาเสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลแล้วกว่า 250 คน และมีประชาชนในเลบานอนเสียชีวิต 75 คน ด้านอิสราเอลเผยด้วยว่าจรวดที่ยิงมาจากเลบานอนนั้น สังหารทหารของตนไปแล้วกว่า 10 คนและประชาชนอีกหลายคนด้วยกัน ทั้งนี้กลุ่มฮามาสในกาซาบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมปีที่แล้ว สังหารประชาชนไปราว 1,200 คนในฝั่งอิสราเอล และจับตัวประกันไปมากกว่า 250 คน ซึ่งทางอิสราเอลตอบโต้ด้วยปฏิบัติการทางทหารในกาซานะคะ ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า 34,600 คน บาดเจ็บอย่างน้อย 77,000 คน อ้างอิงจากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขในกาซาคุณทรงพจน์
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสงครามในอิสราเอลเช่นกันนะครับแต่คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจับกุม แล้วก็ไปบุกค้นไปยึดอุปกรณ์ของสำนักข่าวอัลจาซีราในเยรูซาเล็มนะครับตำรวจอิสราเอลบุกห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งในนครเยรูซาเล็มในวันอาทิตย์ ซึ่งเชื่อว่าถูกใช้เป็นห้องทำงานของสำนักข่าวอัลจาซีราหลังจากที่ทางการอิสราเอลสั่งปิดเครือข่ายของอัลจาซีราในอิสราเอลทั้งหมดนะครับตามรายงานของรอยเตอร์ส คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์ X แสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่อิสราเอลยึดอุปกรณ์ ถ่ายภาพและวิดีโอภายในห้องพักดังกล่าวซึ่งอยู่ทางตะวันออกของเยรูซาเล็ม นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูมีแถลงการเรื่องการปิดสำนักข่าวอัลจาซีราในอิสราเอลอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าสงครามในกาซาจะสิ้นสุดลงซึ่งมีผลบังคับใช้ทันทีนะครับโดยให้เหตุผลว่าสำนักข่าวของรัฐบาลกาตาร์แห่งนี้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง รัฐมนตรีกระทรวงสื่อสารอิสราเอลชโลโมคาฮีบอกนะครับว่าเราจะใช้มาตรการเร่งด่วนต่อผู้ที่ใช้เสรีภาพสื่อเพื่อสร้างอันตรายต่อความมั่นคงของอิสราเอลและกองทัพอิสราเอลและปลุกปั่นให้เกิดการก่อการร้ายในช่วงที่กำลังเกิดสงครามจะไม่มีเสรีภาพทางการแสดงความคิดเห็นใดๆที่เป็นกระบอกเสียงของฮามาสในอิสราเอล โดยการปิดการทำงานนี้รวมถึงการปิดช่องอัลจาซีราช่องเคเบิลสถานีดาวเทียมและเว็บไซต์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับสำนักข่าวแห่งนี้ในอิสราเอลนะครับ ทางด้านอัลจาซีราเรียกมาตรการนี้ว่าเป็นการกระทำของอาชญากรที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนและสิทธิขั้นพื้นฐานในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆและว่าการที่อิสราเอลกล่าวหาว่าอัลจาซีราคุกคามความมั่นคงของอิสราเอลนั้นเป็นการโกหกที่อันตรายและทำให้ชีวิตของผู้สื่อข่าวอัลจาซีราตกอยู่ในความเสี่ยง ที่ผ่านมานั้นอัลจาซีรารายงานและวิจารณ์ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในกาซามาโดยตลอดนะครับ ทางด้านสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติตำหนิการตัดสินใจปิดสำนักข่าวอัลจาซีราในครั้งนี้ ซึ่งอาจยิ่งสร้างความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับกาตาร์ในช่วงที่กาตาร์กำลังพยายามเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้เกิดข้อตกลงหยุดยิงในกาซาระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสอีกด้วยนะครับคุณนิติการ
ค่ะขยับกันไปที่ยุโรปกันบ้างนะคะทางประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงเดินทางถึงสนามบินออร์ลีในกรุงปารีสเมื่อวันอาทิตย์นะคะเพื่อเริ่มต้นการเยือนฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการค่ะตามคำเชิญของประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสในโอกาสครบรอบ 60 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่าง2ประเทศค่ะ การเดินทางเยือนฝรั่งเศสครั้งนี้นะคะเป็นการเยือนยุโรปครั้งแรกของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงตั้งแต่ปี 2019 นะคะโดยในกำหนดการครั้งนี้ทางประธานาธิบดีของจีนจะเดินทางเยือนเซอร์เบียรวมถึงฮังการีด้วยนะคะการเลือกฝรั่งเศสเป็นจุดหมายปลายทางแรกในรอบ 5 ปีนั้นแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างจีนกับฝรั่งเศสโดยเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วค่ะทางประธานาธิบดีมาครองก็เดินทางเยือนจีนตามคำเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยเช่นกันนะคะทางผู้นำจีนมีกำหนดการหารือกับประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปเออร์ซูลา ฟอนเดอร์ไลเอนในกรุงปารีสในวันจันทร์นี้และจะมีพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการจากทางประธานาธิบดีมาครองในวันเดียวกัน จากนั้นในวันอังคารค่ะผู้นำจีนกับฝรั่งเศสนั้นมีกำหนดเดินทางเยี่ยมชมเทือกเขาพิรีนีจากนั้นก็จะหารือกันในประเด็นเกี่ยวกับรัสเซียที่รุกรานยูเครนและความกังวลของชาติตะวันตกในเรื่องที่รัสเซียได้รับการสนับสนุนจากจีนในการผลิตอาวุธนะคะเมื่อวันพฤหัสบดีประธานาธิบดีมาครองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ Economist ว่าเราต้องทำงานร่วมกับจีนเพื่อสร้างสันติภาพต้องดึงจีนเข้าร่วมในการจัดระเบียบโลกและปกป้องผลประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ในการสานสัมพันธ์ทางธุรกิจกับจีนพร้อมกล่าวหาจีนว่าไม่ให้ความเคารพต่อกฎเกณฑ์ระหว่างประเทศค่ะ ในการเยือนจีนเมื่อปีที่แล้วประธานาธิบดีมาครองได้กล่าวว่ายุโรปไม่ควรถูกดึงเข้าไปอยู่กลางการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับสหรัฐโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยและไต้หวันพร้อมกับเตือนถึงการใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแบบพหุภาคีเป็นเครื่องมือในการกดดันกันและกันของชาติมหาอำนาจนะคะ ขณะเดียวกันองค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งก็ขอให้ทางผู้นำสหรัฐนั้น ขอให้ทางผู้นำฝรั่งเศสหยิบยกเรื่องสิทธิมนุษยชนขึ้นมาพูดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะโดยเฉพาะกับการปฏิบัติต่อชาวมุสลิมอุยกูร์ในมณฑลซินเจียงรวมถึงการจับกุมคุมขังผู้สื่อข่าวต่างชาติด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายคนไม่เชื่อค่ะว่าประธานาธิบดีมาครองนั้นจะนำประเด็นอ่อนไหวดังกล่าวขึ้นมาพูดกับผู้นำจีนเมื่อพิจารณาบรรยากาศการจัดงานต้อนรับอย่างหรูหรายิ่งใหญ่ครั้งนี้นะคะ ด้านแจงกาโอเอเทลผู้อำนวยการโครงการเอเชียของ European Council on Foreign Relations บอกว่าประเด็นหลักที่มาครองต้องการจะสื่อถึงประธานาธิบดีสีก็คือการสนับสนุนทางทหารของจีนต่อรัสเซีย และการแทรกแซงกลไกการตลาดของรัฐบาลปักกิ่ง แต่การสื่อสารทั้งสองประเด็นนี้อาจไม่ได้สร้างแรงกระเพื่อมให้กับท่าทีของจีนมากนัก เพราะว่าสีไม่ได้เดินทางเยือนฝรั่งเศสเพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์ เนื่องจากในมุมมองของผู้นำจีนนั้นทุกอย่างก็ปกติดีค่ะคุณทรงพจน์
ครับ มาที่แถวเมียนมานะฮะแถวบ้านเราบ้างซึ่งก็เป็นพื้นที่ร้อนที่ได้รับการจับตามองอยู่เช่นกันนะครับรัฐบาลทหารเมียนมาออกมาตรการห้ามผู้ชายชาวเมียนมาเดินทางออกนอกประเทศไปทำงานที่ต่างประเทศนะฮะท่ามกลางความกังวลของประชาชนต่อกฎหมายเกณฑ์ทหารฉบับใหม่ที่กำลังจะ
ค่ะ
มีการประกาศใช้ไปแล้วนะฮะ พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาประกาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าผู้ชายทุกคนอายุระหว่าง 18 ถึง 35 ปีจะต้องสมัครเป็นทหารในกองทัพเป็นเวลา 2 ปีหลังจากที่กองทัพเมียนมาสูญเสียฐานที่มั่นและดินแดนหลายส่วนให้กับกองกำลังแข็งข้อต่อต้านในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับคำประกาศดังกล่าวทำให้มีชาวเมียนมามากกว่า 100,000 คนเดินทางออกนอกประเทศเพื่อเลี่ยงการเป็นทหารอ้างอิงจากรายงาน Burmese Affairs and Conflict Study เมื่อปีที่แล้วนะครับ ปลัดกระทรวงแรงงานเมียนมากล่าวกับ Radio Free Asia ภาคภาษาพม่าว่า คำสั่งล่าสุดที่ห้ามผู้ชายเดินทางไปทำงานต่างประเทศนี้เริ่มมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมและจะใช้ต่อเนื่องไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับอย่างไรก็ตามผู้ชายที่ลงทะเบียนไปทำงานต่างประเทศไว้ก่อนสิ้นเดือนเมษายนจะได้รับการยกเว้น องค์การแรงงานระหว่างประเทศนะครับประเมินว่ามีพลเมืองเมียนมามากกว่า 4 ล้านคนทำงานอยู่ในต่างประเทศในจำนวนนี้คาดว่าราว 2 ล้านคนทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับแต่ไม่ได้ระบุว่ามีผู้ชายในอัตราส่วนมากน้อยแค่ไหน รายงาน Burmese Affairs and Conflict Study ยังชี้ด้วยว่ารัฐบาลทหารเมียนมาได้บังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารฉบับใหม่แล้วในเมืองต่างๆ 224 แห่งทั่วประเทศและมีชายหนุ่มราว 5,000 คนที่ถูกส่งไปยังค่ายฝึกทหารต่างๆจนถึงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่นะครับคุณนิติการ
ค่ะ
จอดินจอแห่งสมาพันธ์จัดหางานข้ามประเทศในเมียนมากล่าวกับ Radio Free Asia ด้วยว่าคำประกาศของรัฐบาลทหารนั้นไม่เพียงแต่สร้างความท้าทายให้แก่ผู้ที่ต้องการเดินทางไปทำงานต่างประเทศเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบริษัทจัดหางานต่างๆด้วย คนงานหลายคนที่มีแผนจะเดินทางไปต่างประเทศกล่าวว่าพวกตนต้องตกค้างและทำอะไรไม่ได้นะครับหลังจากมีคำประกาศนี้ออกมาขณะที่สภาพความเป็นอยู่ในเมียนมาก็เต็มไปด้วยปัญหาเศรษฐกิจจากความขัดแย้งสงครามและการจัดการที่ผิดพลาดของบรรดาผู้บริหารประเทศ เมื่อวันแรงงานสากลซึ่งตรงกับวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับพลเอกมินอองไลน์กล่าวว่าแรงงานคือส่วนสำคัญสำหรับเมียนมาและรัฐบาลจะใช้มาตรการที่จำเป็นในการปกป้องสิทธิของแรงงานเหล่านั้นนะครับ พูดถึงประเด็นเรื่องของเมียนมานะครับคุณนิธิการ
ค่ะ
ในขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ยกำลังตึงเครียดนะครับโดยเฉพาะระหว่างกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมากับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มแข่งข้อต่อต้านนะฮะ ก็ทาง VOA ภาคภาษาไทยได้พูดคุยกับบรรณาธิการอาวุโสของ VOA ภาคภาษาพม่านะครับจ่อสันทาเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับความขัดแย้งและทิศทางในอนาคตนะครับคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลมีรายงานชิ้นนี้มาเสนอครับ
การต่อสู้ระหว่างกองทัพเมียนมาและกองกำลังพันธมิตรกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ดำเนินมานานหลายเดือนจนเข้าข่ายสงครามกลางเมืองสะท้อนภาพความขัดแย้งที่ดำเนินมานานหลายทศวรรษหลังจากที่เมียนมาประกาศอิสรภาพจากอังกฤษครับ
Nice to see you.
จอซันทาบรรณาธิการอาวุโสของ VOA ภาคภาษาพม่าชี้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ในประเทศบ้านเกิดของเขาที่จากมาเมื่อกว่า2ทศวรรษก่อนคือสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปด้วยอันตรายสำหรับประชากรเกือบทั่วทั้งประเทศต่างจากภาวะขัดแย้งครั้งก่อนๆ
So in a sense, this is on the brink of the failed statehood it is. Burma is generally in turmoil everywhere, civil war fighting.
เขากล่าว ว่า ขณะนี้เมียนมาอยู่บนปากเหวของการเป็นรัฐที่ล้มเหลวและว่าประเทศตกอยู่ในภาวะวุ่นวายในเวลานี้เป็นสงครามกลางเมืองไปทั่วไม่ใช่เฉพาะแถบชายขอบแต่มาถึงแถบภาคกลางที่มีการต่อสู้ไปทั่วดังนั้นรัฐบาลกลางควบคุมสถานการณ์ได้น้อยมากและไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยให้กับประชาชนทั้งหมดของประเทศได้ ความไม่สงบรอบใหม่ในเมียนมานั้นเริ่มปะทุขึ้นมาตั้งแต่หลังกองทัพก่อรัฐประหารและยึดอำนาจการปกครองประเทศจากรัฐบาลพลเรือนที่นำโดยนางองซานซูจีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ก่อนจะเดินหน้าจับกุมผู้เห็นต่างรวมทั้งฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดมาโดยตลอดจนนำมาซึ่งการประท้วงเป็นจุดๆทั่วประเทศและการปราบปรามด้วยความรุนแรงเป็นระยะ รัฐประหาร สนับสนุนกองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา ที่ประกอบด้วยกองทัพของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ต้องการอิสรภาพในการปกครองตนเองและกองกำลังพิทักษ์ประชาชน นับเป็นปรากฏการณ์และความท้าทายต่อกองทัพอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
They don't want the military dictatorship, so everybody wants to topple the military junta. That's why it is Widespread fighting.
บรรณาธิการอาวุโส VOA ภาคภาษาพม่าอธิบายว่าทุกคนจึงต้องการโค่นกองทัพ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการต่อสู้จึงแผ่ขยายไปทั่ว ไม่ใช่เฉพาะในหมู่ชนกลุ่มชาติพันธุ์ แต่แม้แต่ชาวพม่าเองที่เข้าร่วมต่อสู้กับรัฐบาลทหาร นั่นจึงเป็นความแตกต่างระหว่างเมื่อ 70 ปีก่อนและเวลานี้
The military at the same time is defeating everywhere. The military is likely to implode.
จอซันทาชี้ว่าความพ่ายแพ้ไปทั่ว
Because the
สร้างความระส่ำระสายให้กับกองทัพ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในระดับผู้บังคับบัญชา และทำให้ทหารเสียขวัญอย่างหนัก นอกจากนั้นการที่รัฐบาลทหารประกาศเกณฑ์ชายหนุ่มอายุตั้งแต่ 18 ถึง 32 ปี ให้ต้องเข้ามาช่วยรบ ยังแสดงให้เห็นว่ากองทัพเมียนมากำลังขาดกำลังอย่างมาก และเป็นมาตรการที่ผลักดันให้ผู้คนหนีออกนอกประเทศ หรือเข้าไปอยู่กับฝ่ายต่อต้าน จอมองว่าการสู้รบในเมียนมาเป็นสถานการณ์ที่ยังต้องจับตาดูต่อไป และยากที่จะคาดการณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า การเสียการควบคุมในเมียวดีและเมืองอื่นๆ แสดงให้เห็นการเพลี่ยงพล้ำของกองทัพก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน ผู้ติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งก็จับตาดูว่ากองกำลังต่อต้านรัฐบาลทหารจะมีความเข้มแข็งและรักษาเอกภาพไปได้นานแค่ไหน
For the whole 70 years since the independence, military have the perception, inner perception that we are the organization, the institution that can keep the country together. That is the perception.
บรรณาธิการอาวุโส VOA พม่ากล่าวเสริมว่าที่ผ่านมากว่า 70 ปีนับตั้งแต่การประกาศอิสรภาพของเมียนมากองทัพมีความเชื่ออยู่ในใจลึกๆว่าพวกเขาคือองค์กร คือสถาบันที่จะสามารถรวมชาติไว้ได้ นั่นเป็นความเข้าใจที่หยั่งรากฝังลึกในใจของกองทัพมานาน นั่นเป็นประเด็นที่ยากยากมากๆที่จะลบล้างไปให้หมดสิ้น เขากล่าวด้วยว่าการที่จีนและรัสเซียอยู่เบื้องหลังและให้การสนับสนุนกองทัพเมียนมาพร้อมจัดหายุทโธปกรณ์ให้
နိုင်ကိုယ်စားလှယ် များနဲ့
คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลทหารชุดนี้
လေ့ကျင့် စီစဉ် ကအင် ဆက်လက် ဆောင်
จะยังควบคุมอำนาจการปกครองต่อไปได้
အကြမ်းဖက် သမားများ ထိန်းချုပ်ထားတဲ့ နယ်မြေ တွင်
โดยตราบใดที่รัสเซียยังคงหนุนอยู่กองทัพเมียนมาไม่มีทางจะแพ้อย่างง่ายดาย
ဝင်ရောက် ချေမှုန်းတိုက်ခိုက် ခြင်း လက်တွေ့လေ့ကျင့် မှုကို သက်ဆိုင် ဆောင်ရွက် နိုင်ခဲ့ပါ တယ်။
แม้จะเผชิญการต่อต้านรุนแรงก็ตาม
U.S. government at the moment is preoccupied with other issues, more important issues with the Ukraine and
เมื่อถามถึงบทบาทของสหรัฐในการสร้างเสถียรภาพให้กับเมียนมา
Middle East, Gaza, Israel. So Burma is maybe on the bottom of the agenda if they have something in their mind.
บรรณาธิการอาวุโส VOA พม่าใ ห้สัมภาษณ์ว่า
Now,
รัฐบาลสหรัฐเองก็ยังวุ่นวายกับเรื่องอื่นๆอยู่
Blinken.
Number 598.
เรื่องที่ดูสำคัญกว่า เช่น ยูเครน ตะวันออกกลาง
This is an inflection point
กาซาอิสราเอล
in history.
ดังนั้น
To slaughter innocent
เรื่องของพม่าอาจอยู่ที่ลำดับล่างๆ
Israelis.
แต่หากอเมริกาและจีนสามารถตกลงกันในบางเรื่องเกี่ยวกับพม่าได้
When I was first elected,
นั่นก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก ให้พม่ามีสันติ
Bill
และความมั่นคงอีกครั้ง
has significant.
เขามองว่าการสู้รบและความไม่สงบที่จะดำเนินต่อไปเป็นการแสดงออกในเชิงยุทธศาสตร์ถึงความไม่พอใจที่สะสมมานาน แต่ในท้ายที่สุดแล้ว สันติในเมียนมาจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความเต็มใจและความสามารถของกองทัพที่จะแก้ปัญหาการเมืองที่เป็นบ่อเกิดของปัญหาทั้งหมดครับ นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน
ขอบคุณครับคุณนพรัตน์ครับคุณผู้ฟังที่อยากจะอ่านรายงานสัมภาษณ์ VOA บก.อาวุโสของ VOA ภาคภาษาพม่าเข้าไปได้อีกครั้งนะครับที่เว็บไซต์
ค่ะ
voathai.com นะครับรวมทั้งวิดีโอที่เราเพิ่งจะแสดงไปให้ได้ชมกันเมื่อสักครู่ด้วยก็อยู่ในเว็บไซต์ของเราเช่นกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังสามารถติดตามเราได้ทั้งทาง Facebook Instagram X แล้วก็ YouTube นะฮะก็เข้าไปกด subscribe ใน YouTube ของเราได้เพื่อดูติดตามดูรายการที่เรานำมาออกอากาศให้ได้รับชมกันทุกวันนะครับ ไปต่อกันเลยนะฮะมีข่าวที่สร้างความตกใจให้กับคนในกรุงวอชิงตัน
ค่ะก็เกิดขึ้นบริเวณทำเนียบขาวนะคะคือรั้วทำเนียบขาวเลยนะคะเมื่อเจ้าหน้าที่สำนักงานรักษาความปลอดภัยประธานาธิบดีสหรัฐหรือ US Secret Service ได้เปิดเผยค่ะว่ามีเหตุคนขับรถพุ่งชนรั้วทำเนียบขาวเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะก่อนจะพบว่าคนขับนั้นเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุนะคะแถลงการของ US Secret Service ในสื่อสังคมออนไลน์ X นั้นระบุว่าหลังจากเวลา 22:30 น.ของคืนวันเสาร์รถยนต์คันหนึ่งที่แล่นมาด้วยความเร็วสูงได้พุ่งชนรั้วด้านนอกของทำเนียบขาวพร้อมยืนยันว่าไม่มีภัยคุกคามต่ออาคารทำเนียบขาวแต่อย่างใดแถลงข่าวระบุด้วยว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุและพยายามช่วยเหลือคนขับรถออกมาแต่พบว่าเสียชีวิตแล้วเจ้าที่ของ Secret Service และตำรวจของกรุงวอชิงตันได้เริ่มสืบสวนเหตุการณ์นี้ซึ่งเชื่อว่าไม่มีความเสี่ยงภัยคุกคามต่อประชาชนทั่วไปแต่อย่างใดนะคะเมื่อเดือนมกราคมเจ้าหน้าที่ได้จับกุมบุคคลผู้หนึ่งที่ก่อเหตุขับรถพุ่งชนรั้วของทำเนียบขาวเช่นเดียวกันในช่วงไม่กี่ปีมานี้ค่ะเกิดเหตุผู้คนพยายามบุกรุกเข้าทำเนียบขาวหลายครั้งจนทำให้ต้องมีการสร้างรั้วขึ้นใหม่นะคะซึ่งแข็งแรงและสูงกว่าและก็ในระยะเดินล้อมรอบทำเนียบขาวนั้นตั้งแต่ปี 2020 ค่ะ
ครับ ทีนี้ไป ฟังอันดับภาพยนตร์กันบ้างคุณนิติการนะฮะ
ค่ะ
The Fall Guy นะครับซึ่งเป็น หนังเกี่ยวกับสตันท์แมนนะฮะชื่อไทยว่าสตันท์แมนคนจริง <laughs> เป็นหนังแอคชั่นปนตลกนะฮะได้ดาราหนุ่มไรอันกอสลิงดาราหนุ่มในตาโศกนะฮะประกบคู่กับเอมิลี่บรันต์เปิดตัวด้วยรายได้ต่ำกว่าคาดนะครับ28,500,000 ดอลลาร์ในสุดสัปดาห์ที่ถือเป็นการเริ่มต้นของมหากาพย์หนังซัมเมอร์ในอเมริกา สตูดิโอ Universal Pictures นะครับเปิดตัว The Fall Guy ในสุดสัปดาห์ที่มักจะเป็นช่วงเวลาของหนังซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย Marvel แล้วก็มักจะทำรายได้ทะลุหลัก 100 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรก ก็คือสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
เข้าสู่ฤดูกาลหนังซัมเมอร์นั่นเอง The Fall Guy นะครับมาพร้อมทุนสร้าง 130 ล้านดอลลาร์ ได้รับการคาดหมายว่าจะเปิดตัวด้วยรายได้ประมาณ 40 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรก แต่ผลออกมาต่ำกว่าที่คาดนะครับ แม้จะได้เสียงตอบรับด้านบวกจากทั้งนักวิจารณ์และผู้ชมส่วนใหญ่ก็ตาม พอลเดอการาบิเดียนนะครับนักวิเคราะห์ของ Comscore ชี้ว่าการเปิดตัวไม่แรงของภาพยนตร์ที่อิงจากซีรีส์ทีวีเมื่อทศวรรษ 1980 ยิ่งเน้นย้ำถึงความถดถอยของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับหลังจากเกิดปรากฏการณ์บาร์เบนไฮเมอร์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วหลายคนคงจำได้ แล้วก็ทำให้มีการคาดการณ์นะครับว่ารายได้ของหนังที่ออกฉายในช่วงซัมเมอร์ปีนี้อาจลดลงเหลือไม่ถึง 3,000 ล้านดอลลาร์จากระดับ 4,000 ล้านดอลลาร์ก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้มาถึงอันดับที่ 2 บ้างนะครับ เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ Star Wars The Phantom Menace นะครับนำกลับมาฉายใหม่หลังจากที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อ 25 ปีที่แล้วและเก็บรายได้ไป 1,000 ล้านดอลลาร์ โดยในครั้งนี้นำมาออกฉายเพื่อให้ตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคม May the Force be with you
Be with you
ทำเงินไปได้อีก 8 ล้านดอลลาร์นะครับเข้ามาอันดับ 2 อันดับ 3 แชมป์เก่าสัปดาห์ที่แล้ว Challengers นะครับหนังแนวดราม่ากีฬาปนโรแมนติก ผลงานของเซนเดยาก็เก็บค่าเข้าชมไปได้อีก 7.6 ล้านดอลลาร์ อันดับ 4 หนังสยองขวัญจากค่ายโซนี่นะครับ เปิดทารอตนะครับ หรือว่าทาโร่เนาะที่เปิดตัวในวงกว้างเป็นสัปดาห์แรกทำเงินไป 6.5 ล้านดอลลาร์ และอันดับ 5 Godzilla X Kong The New Empire ยังคงไม่หมดพลังสัตว์ประหลาดไปง่ายๆนะครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บค่า Special Effect ไปอีก 4.5 ล้านดอลลาร์นะครับ คราวนี้มาถึงรายงานส่งท้ายเรื่องของ Generation เรารู้จัก Gen X Gen Y Gen Z Baby Boomer อะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้
ค่ะ
จะต้องมารู้จัก Gen Alpha กันแล้วนะครับ Gen Alpha คืออะไรและทำไมถึงกลายเป็น มีบทบาทสำคัญต่อธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆ วันนี้คุณนิติการจะนำรายงานของผู้สื่อข่าวดอนน่าเมคเกอร์มาเสนอครับ
ค่ะ Gen Alpha นะคะก็คือผู้ที่เกิดในช่วงปีคริสตศักราช 2010 ถึง 2024 นะคะที่ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นกลุ่มช่วงอายุที่มีหลากหลายเรื่องราวของคำว่าที่สุดนะคะทั้งในแง่จำนวนประชากรที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์และการเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างน่าสนใจแม้ว่าผู้ที่อายุมากสุดในรุ่นนะคะจะมีอายุแค่ 14 ปีเท่านั้นนะคะโดยมาร์ค แมคครินโดค่ะนักประชากรศาสตร์และนักวิเคราะห์ด้านสังคมนะคะบอกกับ VOA ค่ะว่า พวกเขา ก็ยังร้องอูแวะอูแวะอย่างนี้อยู่นะคะ
ครับ
คนกลุ่มนี้เนี่ยมีการใช้จ่ายเงินและใช้ในปริมาณที่มีนัยสำคัญ รูปอาจจะไม่สอดรับนะคุณทรงพจน์แต่เดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมเป็นเช่นนั้น
อืม
คนรุ่นนี้เนี่ยมีอิทธิพลต่อพ่อแม่ผู้ปกครองในการตัดสินใจซื้อของอย่างมีนัยสำคัญ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเราประเมินว่าการจับจ่ายโดยตรงและการใช้อิทธิพลของคนรุ่นอัลฟาเนี่ยแตะระดับ 5.5 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วนะตอนนี้ นี่คือร่องรอยทางเศรษฐกิจที่คนรุ่นนี้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้เหนือคนรุ่นก่อนแล้วค่ะ
อืม ต้องถามว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คนรุ่นนี้ต้องบอกว่ายังตัวเล็กๆกันอยู่เลยเนี่ยกลายเป็น <laughs> จับจ่ายซื้อสินค้าอะไรที่น่าดึงดูดใจสำหรับคนกลุ่มนี้
จะถามว่าอูแวะปุ๊บแล้วซื้อของได้ยังไง <laughs> นะคือคนรุ่นสุดท้ายของ Gen Alpha เนี่ยจะลืมตาดูโลกในปี 2024 นี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าคน Gen Alpha รุ่นแรกเกิดในปีเดียวกันกับช่วงที่ iPad ถือกำเนิด
อ๋อ
รุ่นนี้คือพูดง่ายๆว่าเกิดมาพร้อมสมาร์ทโฟนมาพร้อม Internet of Things คือมีความเชื่อมต่อกันหมดแล้ว
ครับ
ก็เลยทำให้คนรุ่น Alpha กลายเป็นผู้บริโภคได้เร็วกว่า Gen อื่น เนื่องจากว่ารูปแบบการจับจ่ายสินค้าและบริการเนี่ยพ่วงกับบัญชีบัตรเครดิตของคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ เกิดมาปุ๊บ
หรือจะผ่านสกุลเงินดิจิตอล
กด iPad กดมือถือปุ๊บสั่งซื้อได้เลย
อาจจะเผลอกดไปแล้วซื้อแอปเกมซื้อเกมซื้อสินค้าออนไลน์ได้แค่ปลายนิ้วของเด็กเหล่านี้นะคะประมาทไม่ได้เลยแมคครินเดลค่ะบอกว่าคนรุ่นนี้ซื้อสินค้าในโลกเสมือนจริงด้วยสกุลเงินดิจิทัลแต่ก็มีอยู่ตลาดหนึ่งที่ เจนนี้เข้าถึงบนโลกเสมือนจริงไม่ได้คือตลาดเครื่องสำอางคุณทรงพจน์โอ้รอดไป
อืม อืม
ก็เลยทำให้กำลังซื้อของพวกเขาเนี่ย ยังคงแข็งแกร่งอยู่แต่เป็นการไปซื้อของในร้านเอง อย่างเช่น Sephora นะคะเขาบอกว่าเจอสัดส่วนคนอายุ
ครับ
10-14 ปีเข้าไปซื้อสินค้าในร้าน
โอ้โห
เพิ่มขึ้น 22% ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ถึงเดือนมีนาคมปีนี้ อ้างอิงข้อมูลจากทีมวิเคราะห์ด้านค้าปลีก Pass_buy นะคะ
ครับ
โดยเจมส์ เอเวนรองประธานฝ่ายการตลาดก็บอกกับ VOA ผ่านอีเมลว่าประเด็นเรื่องความยั่งยืนจะเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจสำหรับคนเจนนี้ แม้ว่ายังไม่มีข้อมูลที่เป็นตัวเลขโดยสรุปทั้งหมดออกมาก็ตามค่ะ
ก็คือ Gen Alpha เนี่ยเกิดมาพร้อมเทคโนโลยีดังนั้นแน่นอนมีทักษะด้านเทคโนโลยีที่แบบว่าอาจจะเหนือกว่าคนรุ่นอื่นๆแต่คราวนี้เนี่ยคำถามคือทักษะด้านอื่นล่ะ
ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าจินอยู่เขาเกิดมากับเทคโนโลยีเลยเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไวมากนะคะไม่ว่าแต่สิ่งที่น่าจับตาคืออย่างเช่นทักษะการเล่นค้นหาสิ่งใหม่บันทึกจดจำเรื่องของการผจญภัยให้ได้เข้าใจโลกเนี่ยอาจจะน่าสนใจว่าเขาจะไปต่อได้หรือไม่ในสังคมปัจจุบันแมคครินโดบอกว่าเด็กเนี่ยมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ
มุมมองต่อโลกของเขาเนี่ยเริ่มจะหดตัวลงมาในรูปแบบของสิ่งแวดล้อมเสมือนจริงคือแทนที่เราจะออกไปเล่นสนามเด็กเล่นไปพื้นที่กลางแจ้งไปใกล้ชิดธรรมชาติหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนบ้านมันลดลงเพราะว่าเขาเนี่ยมุ่งเน้นอยู่กับการใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนทางเชลลี่เมเลียนะคะที่ปรึกษาด้านอาชีพก็เสริมในประเด็นนี้นะคะว่าการที่อยู่ในโลกเสมือนเชื่อมต่อกับผู้คนอื่นตลอดเวลาเนี่ยทำให้เด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องการจัดการเรื่องการกระทำเพราะว่าพึ่งพาแต่สมาร์ทโฟนพึ่งพาแต่อินเทอร์เน็ตจนเกินไปนะคะทำให้การแก้ปัญหาด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะมีปัญหาขึ้นได้ในอนาคตและถ้ามองในมุมกว้างก็คือ
อืม อืม ครับ
Gen Alpha เนี่ยอาจจะมีจุดเด่นก็คืออายุยืนยาวขึ้นมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากกว่ารุ่นอื่นๆมีการศึกษามากกว่า
อืม
แล้วก็อาจจะทำงานไปยาวๆเลยนะเพราะว่าอยู่บ้านนานขึ้นเขาบอกอาจจะทำงานไปถึงช่วง70ปีขึ้นไป
อืม อ๋อครับ
แล้ว 2ใน3คือจะเป็นอาชีพที่เราไม่รู้ว่าจะยังมีชีวิตอยู่เพื่อรู้จักอาชีพเหล่านี้หรือไม่แล้วก็ที่น่าสนใจนะคะคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องกลัวเพราะว่าการที่อยู่บ้านนานขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าเด็กกลุ่มนี้อาจจะมีความลงเอยโดยการเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Kidult ก็คือผู้ใหญ่ที่ยังคงพึ่งพาพ่อแม่อยู่นั่นเองค่ะ
โอ้ครับเป็นเรื่องของ Gen Alpha เลยนะฮะก็คือเด็กที่ตอนนี้อายุ14นะฮะกับเด็กที่เกิดในปีนี้จนถึงอายุ14นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
Gen Alpha ส่งท้ายข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันวันนี้ ผมทรงพศภาผลและคุณนีธิกาญจน์กำลังวรรณขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพจน์คุณนีธิกาญจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ คนในเจนนี้เสียงดังดีนะคะ <laughs> ขณะที่เรากำลังนินทาเขาอยู่เขาโวยวายใหญ่เลย
มี
ร้องออกมา
การร้องว่าเรียกร้องว่าอย่าโวยวายฉันนะนะคะว่ารุ่นนี้เขาออกตัวมาก่อนเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อวานก็เห็นการไป จับจ่ายซื้อของของคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในเจนอัลฟานะ
ครับ
แล้วก็ลูกในเจนอัลฟาก็ลงไปนอนดิ้นค่ะ คุณทรงพจน์ อันนี้ต้องหันมาถามคุณทรงพจน์นะ ลงไปนอนดิ้น <laughs> ดิฉันก็สงสัยว่าเขาดิ้นเขามีความหรือถูกใจหรือเสียใจเพราะเวลาดูกีฬาเนี่ยดูกีฬาแล้วเวลานักกีฬาสุดเนี่ยสุดเพราะชนะหรือสุดเพราะแพ้ก็ไม่รู้นะเนี่ยก็หันไปมองอ๋อเขาร้องไห้แล้วเขาดิ้นคือคง
เออ อืม
ไม่ถูกใจเลยไม่รู้จะทำยังไงกับผู้ใหญ่ดีเลยเรียกร้อง
ผู้ใหญ่ก็ต้อง <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องเล่นกีฬาต้องดูว่าผู้ใหญ่สุดท้ายผู้ใหญ่จะเป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้นะฮะถ้าเกิดว่าอัลฟาเขาดิ้นเนี่ยแล้วผู้ใหญ่เกิดว่า
ให้ผู้ใหญ่ถูกใจ
ไปทำตามใจเขานี่ผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้แพ้ได้นะ
นั่นน่ะสิ คือต้องดูการตอบสนองของผู้ใหญ่ด้วยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นต้องดูแลกันดีๆดิฉันห่วงเรื่องหนึ่งคือพอเจนอัลฟาเกิดมาพร้อมความสะดวกสบายและแค่ปลายนิ้วมือคลิกเนี่ย